ใกล้จมูกเลย จาก ด้อมกีฟ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุยหลังบ้าน กัน เดี๋ยวไปหาน้องกลับจากพัทยาเดี๋ยวไปหากิฟค่ะ เรือมาตีลูก เอ้ยมาตี เดี๋ยวใจลูกเดี๋ยวใจเดี๋ยวใจลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวใจที่ลูก ใจเย็นๆติ ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มอ่ะ มากินให้หมดจะได้ไม่ต้องกินหลายรอบโอเค บัวมัดได้หลับ มัวเป็ดหวันวัน ว้าย แม่ขอโทษค่ะ ค่อยๆค่อยๆมือไก่ลูกค่อยๆฮับ นะค่อยๆฮับลูกนะ อ่ะเงยหน้าหนึ่งครั้งก้มลงมาโอเค เอาลูกอ่ะ ใจเย็นลูกเดี๋ยวทัวร์ลงแม่นะอย่าเที่ยวสำลักลูก มัวเม็ดแล้ว ปกตินะคะเด็กสำลักเป็นเรื่องปกติ <laughs> ก้าลูก กินให้พุงป่องไปเลยลูก เออไม่ต้องรบกันไม่ต้องรบ อย่ารบกันทีลูก ใจย่าลูก ตึงรบกันน้องกระดูดเหมือนเดิมตึงน้องอีรบกันไร ดูดว่ามัดนี่ค่ะ เบ่งอึด้วย เบ่งด้วยดูดด้วยมัวมัดแหล่นี่ ไม่ค่อยบายตัวใช่ค่ะอึไม่ออกตี ออกเลยแต่ไม่ทุดตี ไม่ทันใจค่ะเวลาจาย่าเป็นอย่างเงี้ยคือจาย่ากินนมไม่ทันใจ เวลานอนไม่รำคาญหน้าม้าหรอ ไม่เคยนะ มันมีด้วยเหรอที่แบบไอ้ อีทิมตาแล้ว ไม่ได้ปะ อาจจะยังนะ อาจจะยัง เรามาทำการ เช็ดอึ โอเคโอเคเดี๋ยวแม่เช็ดให้ลูก น้องเลิกก่อนเร็ว อย่าเพิ่งถอกคอที่ลูก ตัวก็เอียดอยู่เจ้าถอกอยู่ โอ้โห เรือแล้วไม่ จะได้เช็ดอึ หรือว่าเช็ดก่อนแล้วค่อยเรือ เรายังไงจ๊ะ เอาอะไรดีคะ เช็ดก่อน ขันวันนะวะ เดี๋ยวจัดโปรคันวันจาย่าให้นะคะ แม่ติดให้นะ โอ้แม่ตาติดให้อยู่นะ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค โอเคโอเค โอเค จ้าเดี๋ยวแม่เช็ดให้กัน ไอล่ะ ไอล่ะไอล่ะ แม่ติดให้กัน ขอบใจนะบลู กา ไม่ต้องร้องลูกแน่งปึดแน่งปึดนะ อาตายล่าได้หมดต้าตดตื้นก็แน่งปึดแน่งปึดลูก งูมดสั่งเงี้ยวมานู่นู่มดสั่งเงี้ยวมา กามดสั่งเงี้ยวมานู่นู่นู่แน่งลูกเดี๋ยวบลู แน่งแบบนั้นนะลูก มุดสั่งเงี้ยวนะตาเขียวแป่งแล้วโด แน่งปึดลูกแน่งปึด นี่น้ำต้มสุกนะคะ ใช้ในการ เช็ดอึไอ้น้องจาย่า อามุดต่างเงี้ยวมานะถ้าน้องร้องอีกอ่ะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องคุณแม่อยู่นี่กะ แม่เจ๊นายโอ้โห ขึ้นไปถึงสันหลังเลยนะลูกนะ แน่นเปรี้ยเลยนะ เหลืองอารามเหมือนสวนดาวเรืองเลยนะ ใครกินข้าวอยู่บ้าง ตัวตัวตัว ตัวตัว พังแป้วมานะลูกพังแป้วมาลูกก็อย่าเสียงดังลูก โอ้ยโอ้ย ชายอ่ะ กินมาม่าอยู่เรื่องเอาไว้พอดี เดี๋ยวเอาสำลีอันเล็ก เช็ดจิจิ รักเดียวใจนะ แม่ติดไอ้กาแม่ติดไอ้ ป๊าป๊าไหนยูจินน่ะ ป๊าป๊า ป๊าป๊า เก็บไอ้มันเทรนวิท ป๊าป๊า ขนมปังสักชิ้นไหมคะเช้าเช้า ก่อนนอน ป๊าป๊า ป๊าป๊า ไหนยูจินน่ะยูจิน อุ้ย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 ออกมาเลย เดี๋ยวได้แม่ใส่แพมเพิร์สก่อนลูก อุ้ย ดีนะจะหยิบแพมเพิร์สทัน ไม่เป็นไรลูกเลยค่ะแม่ไม่ได้ว่า
เงี้ย เงี้ย โอ้
เราเอาเลยค่ะเอาเลยลูกไม่ขอโทษค่ะ จับจูดที่จริงบ่รู้ว่าตาย กามันออกมาอีกแล้วอ๋อโอเคลูกโอเคเดี๋ยวแม่เช็ดให้ค่ะ หลุละเลยลูกเอ้ย กา
ดาวสวยมาก
ยังเลยไหมลูก เดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะลูกแม่ใส่แพมเพิร์สก่อน อันใหม่ลูกอันใหม่นี่อันใหม่จายากาแพมเพิร์สอันใหม่แพมเพิร์สอันใหม่สักเดียวใจอย่าพึ่งอย่าพึ่งจุกอย่าพึ่งเบ่ง โอ้มันออกมาแล้วมันสบายตัวแล้วเดี๋ยวแม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้ม แน่งผืดที่ลูก จาย่าแม่จะเล่าอะไรให้ฟังจาย่ารู้จักสังเงี้ยวไหมมดสังเงี้ยว มดสังเงี้ยวอ่ะ นั่นแหละ มันใกล้ๆปังพอนะลูก โอ้ จ้า เดี๋ยวแม่อุ้มลูก อะไรนะลูก อ๋อ แย่อุ้มหมอ ใช่ลูกมุดต่างเงี้ยวอะลูก หมันลูกหมันหมัน ใช่ค่ะ โอ้ ใส่ถุงตาเกือบเบาะก่อน ลูกใส่เกือบเบาะก่อนนะ อ๋อเปียกแท้เล่าเกือบเบาะลูก ใส่ข้างเดียวก่อนลูกเอ้ย อะไรล่ะเสร็จแล้วเมื่อกี้ไม่สบายตัวใช่ไหม หืม กา เพราะว่าเบ่งอื้อยังไม่จุดไง ตอนนี้ก็จุดแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วค่ะแม่ กาเกือบฉุดใจแม่เลย ใช่ไหม ใช่ไหม อะ โอ้ โอ้ โอ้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  เอ็นดูไรนี่มีคลิป <laughs> โอ้เอาไปคุณแม่จับเลยก่อน มันยังไม่เลยเลยค่ะคุณแม่ โอเคโอเคโอเค ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อดื้อ เอาไป มันก็เรอก่อนสิ จะได้สบายตัวลูก เรอได้ไหม โอ้ ไม่ใช่ไก่ตำไหลตีนี้ เหนื่อยต่อแล้ว พออึออกมาก็อยากกินต่อใจอ่ะ จริงอึแล้วก็หิว ใช่ไหมคะ ไม่ลูก ดูคลิปเธอทั้งวัน เธอรักฉันแล้ว ฉันไม่ใจติงเจนนี่นะ แต่ฉันรู้หมดนะวันนี้เจนนี่อยู่ในไก่มีเรื่องอะไรได้บันทึก แต่ฉันไม่ใจติงนะ แต่ฉันก้าวตรงวันหนึ่งเจน ปักตะกร้า จะเอาอะไรวันนี้จะซื้ออะไร จะซื้ออะไรบอกเจนนี่มา หิวอีกแล้วโอเคเดี๋ยวแม่มีนมเหลืออยู่เดี๋ยวแม่ป้อนให้มา ถ้าแม่ป้อนรอบนี้น้องต้องเอ่ยนะ เอ่ยให้ดังกวักนะ ทำได้ไหม ถ้าน้องทำได้แม่ก็ป้อนอีก ขอใกล้ตั้งแล้วจ้า เธออย่าลงตัวเองฉันติงอยู่จินเอ้ยเธอติงฉันกันแหละ ใช่ไหมล่ะและคนเธอเกลียดอีแล้วแต่ว่านี่รักกับปตี้เข้ามาแล้วอยู่อันแล้ว เอาอะไร จัดให้หนึ่งผลงานโปร เอาอะไรดี จิ๋วส้ม น้ำอ้อมลิลลี่ไม่มีข้องมีแต่น้ำอ้อมเจนนี่ฉันมีอยากลดแล้วเดฉันใกล้รอยเดียวมา5 วันติดแล้ว แล้วฉันเชื่อว่าโบเตอร์ซื้อเม็ดแล้วทุกคนคงไม่มีใครยังไม่ได้ใช่ไหมน้ำอ้อมเจนนี่อ่ะ เธออย่าย้อนค่ะ ไม่ลายทีเหรอ อย่ามาฮอกกัน <laughs> 5 วันแล้วแต่หลอดเบลออยู่ พูดแต่เรื่องเจ้จนคนที่ว่าแบบเป็นผู้จัดการ ยังไม่ได้ เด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 เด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 
ทำไม
อ่ะ สัก100 ขวดพอเปิดหัว100 ขวดเปิดหัว หน่อยเร่งเหมือนคนอยู่ตังเบิ้ล500 ขวดเอา390 รอบเดียวนะตั้งแต่เดี๋ยวไปเจียวส้มใกล้หมด ไม่เอาแล้วกำไร อ่ะ ที่แม่มันมัดไปเลยอร่อยกวดแม่ไม่เปื้อแล้วกำไรกำไรกำเล็ดกำเต็ดไม่มีเอา50 กรัม เจ้าประคุณนะ อย่าข้อเพิ่มนะ อย่าข้อเพิ่มรอบเดียวจบต่อเดียวไปเจียวส้ม พันบาทเนี่ย ว่าอร่อยเอ็นทูไป1,000แล้ว ไม่เหมือนเตะเล่งไหวว่าทุเวนไม่กี้ยกกี่ตาย เปิดไม่เล่นกับบทรู้แล้วนะ พอแล้วนะพ่อรู้ รู้กดกันรู้เปิ่นบอกว่ารู้ว่าวันไหนอร่อยก็รู้กดกัน1,000ยืนยันกันไม่เร็ด ทั้งรองขวด พอแล้วนะ เอ็นดูเปิ่น เปิ่นใกล้เจียวส้มแล้วว่ะ นะว่าดูนะ พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอรู้ พอแล้วพอแล้วจับคุณนะ เอาเจลร่อมปกติปุกละ490ตอนนี้ขึ้นกี่บาทจ้า300ใช่ไหม เดี๋ยวเปิดหน้ารอยพุกนะ เดี๋ยวเปิดหลอดเลย เอาไป เอาไปเลย270 บาท100 คนเท่านั้น
แม่
ไข่หน้าพังหน้ามีซิ่ว
แม่
ค่ะ
พาลูกมานอน
ขายของอยู่ค่ะพ่อ ค่ะ กดได้เลยค่ะ กดได้เลย ทำไมไม่เอาน้องไปนอนน้องเพิ่งกินเสร็จครับ จะไปนอนแล้วเหรอ เอาพ่อมาเอาไปไหม
ก็เอามาสิดูวิวอยู่
โอ้ ค่ะเดี๋ยวไปนอนแล้วลูก ไปนอนกันนะคะ100 ปุกหมดแล้วยัง น้ำอ้อมพอก่อนค่ะ คิ้วไปกี่ปุกแล้วอุ้ม จ้า กินให้หมดไหมล่ะ พอแล้ว พอแล้วนะ จะเอายังไงคะ อึแล้วกินแล้ว สบายตัวแล้ว แม่ก็ขายของรอ <laughs> เจลส้มนะอีก10 กระปุกพอ เจลส้มอีก10 กระปุกพอเจลส้มนะคะใช้บำรุงหน้าเช้าเย็นได้เลย น้ำหอมอีกรอบได้ไหมไอ้ นี่ค่ะ เอาลิ้นจี่ไหมลิ้นจี่เอาส้มเจนหรือลิ้นจี่หรือเอาคู่กัน เดี๋ยวแยกให้ ส้มกับลิ้น